สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราร้าน M AUTO CAR ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากนะครับ หากท่านผู้ชมกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน ท่านผู้ชมมารับชมถูกช่องแล้วนะครับ เพราะว่าร้าน M AUTO CAR 1 ปีเราจำหน่ายรถเก๋งเป็นร้อยๆคันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามีรถเก๋ง Toyota Corolla Altis สภาพดีๆ คัดพิเศษมาฝากเพื่อนๆ FC กันอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นปี 2008 นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8G นะครับ เป็นไฟแบบ LED แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับ เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายครับ เบาะหลังพับได้ครับ ตัวยางแม่แรงอะไหล่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นตัว Limited นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1ZZ นะครับ เอกสารต่างๆ พร้อมโอนประวัติการเข้าศูนย์ครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่ารถยนต์คันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่าจะสภาพสวยขนาดไหนนะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นปี 2008 นะครับ เป็นตัว 1.8G Limited รถบ้าน 2 มือนะครับ เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ครบๆตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีสันโดยรวมมิติเส้นสายเห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะครับ หนีไม่ออกจริงๆ คันนี้ผมบอกเลยสีสัน 95% นะครับ คันนี้บอกเลยได้แม็กหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวสีดำเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ ได้มายังไง มาอย่างนั้นเลยนะครับ สีสันโดยรวมคันนี้ผมตีให้ 95% เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัว G นะครับ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนเดิมๆจาก ป้ายแดงเลยนะครับชห7419 ป้ายทะเบียนกทม เป็นหมวดเก่าสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ตัว 1.8G คันนี้เป็นตัว VSC แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวไฟเป็นโฉมไฟกลมอย่างนี้นะ ผมว่าตัวโฉมไฟกลมค่อนข้างจะสวยเลยนะ มีสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยดูดุดันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับตัวเบาะเป็นเบาะพับปรับแบบไฟฟ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในปี 2008 ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะทันสมัยพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับด้านหลังภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับตัวเบาะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวเบาะเดิมๆจากโรงงาน 1.8G ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับหนังแท้จะอยู่ทางด้านบนนะครับตัวด้านล่างจะเป็น PVC นะ จะเห็นได้ว่าเป็นจะมีความเรียบๆอย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมๆเลยนะครับสภาพค่อนข้างดีเลยครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับที่วางแก้วเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับลายมงลายไม้ชิด เงาฉ่ำทั้งคันเลยนะครับเบาะหลังสามารถพับได้นะครับเบาะหลังตัวนี้สามารถพับได้นะครับตัวนี้นะครับเมื่อคนด้านหลังร้อนนะครับ สามารถดึงขึ้นมาบังแดดได้นะตัวนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราวนไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็ดูสะอาดสะอ้านมากครับ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถกันก่อนนะครับกุญแจมีมาให้ทั้งหมด2ดอกนะครับ ตัวระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดอย่างนี้นะลายไม้สวยๆเลยนะ จะไม่ค่อยเคยพบเห็นนะครับเป็นในตัวนี้เป็นลายไม้จากทาง Toyota ที่เขาให้มานะ ตัวนี้ผมได้มารู้สึกว่าจะประมาณสัก2คันได้นะประมาณ2คันได้นะที่จะมีลายไม้ตัวนี้ติดมาด้วยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับตัววิทยุเจ้าของเดิมอัปเกรดเป็นจอ Android มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านใดที่ซื้อไปไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะสามารถใช้งานได้เลยนะครับคอนโซลอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ คอนโซลอยู่ในสภาพที่สวยนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่ง 130,000 กิโลนะครับเป็นกิโลแท้ๆนะครับเราเช็คกับทางศูนย์โตโยต้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ขาย 179,000 บาทเท่านั้นนะครับได้รถเก๋งสภาพดีๆไปใช้งานประวัติการเข้าศูนย์ครบๆเลยนะครับตัวเล่มเป็นเล่มเดิมๆนะครับไม่มีชำรุดศูนย์หายนะครับรถคันนี้มีประกันชั้น1มาให้ด้วยนะครับประกันชั้น1ตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงปัจจุบันนะครับนี่นะประเภท1นะใช้ได้ยัน เมษาปีหน้าเลยนะครับเมษาปีหน้านะครับแต่ก่อนสงกรานต์ก่อนท่านจะกลับบ้านสงกรานต์ต้องไปทำใหม่อีกรอบนึงนะครับเล่มบุ๊กต่างๆอยู่ครบเลยนะครับตัวนี้เป็นรหัส QR code ที่เขาให้มาจากป้ายแดงนะครับ รถมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเข้าศูนย์ทางด้านนี้นะ ตัวนี้ผมเก็บเอกสารเบื้องต้นได้อยู่ 118,000 กิโลนะครับแต่ผมเช็คกับทางศูนย์โตโยต้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้าของก็ยังเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะแต่ผมตัวนี้ผมไม่ได้ปริ้นออกมานะ จะได้ประมาณนี้นะครับประวัติการเข้าศูนย์นะครับ ประวัติการเข้าศูนย์จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันต่อครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ตัว 1.8G นะครับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันให้เล่นมากมายนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงทางด้านนี้ก็มีมาให้นะครับอุปกรณ์ ต่างๆ มีมาให้หมดนะครับสำหรับท่านใดที่ยังขับรถไม่แข็งนะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมติดตั้ง กล้องเดินหน้าถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคนเอาไปใช้งานพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ตัวพรมเป็นพรมเดิมๆจากโรงงานนะครับทางด้านนี้นะสะอาดสะอ้านนะ ตัวนี้ผมทำความสะอาดให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นพรมเดิม Toyota Corolla Altis ก็ยังอยู่นะครับ แผงประตูรอบคันสวยมากๆนะครับคันนี้สังเกตที่ลายไม้ทางด้านนี้นะจะค่อนข้างเงาฉับทั้งคันนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเลขไมล์130,000กิโลครับหาไม่ได้แล้วนะครับ รถที่วิ่งน้อยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูชมด้านหลังกันครับ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับ ใส่เข้าใส่ของได้เยอะเลยนะครับเบาะหลังสามารถพับได้นะครับ สามารถใส่จักรยานได้เลยนะครับ ตัวยางแม่แรงอะไหล่เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับรถไม่เคยเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะ ไม่เคยพ่นสี ด้วยนะครับดูนะ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ กาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะครับ ประมาณนี้เลยสวยงามนะ โครงสร้างซ้ายโครงสร้างขวาเดิมๆนะครับดูนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับโอเคครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงครับ มาครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1ZZ นะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบมากนะครับ รถวิ่ง 130,000 กิโลนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะ มาครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบโครงสร้างด้านหน้าไปพร้อมๆกันครับ มาไล่กันในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบถ้วนเลยนะ สติกเกอร์ตัวที่1นะครับ โลโก้โตโยต้าปั๊มชัดเจนทางด้านนี้นะครับ เหรียญบาทนะ ตัวด้านหน้าไม่เคยแตะหรือชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ็นอาร์เดิมๆสวยๆเลยนะ สติกเกอร์ต่างๆ คมชัดมากๆนะครับ สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ หน้าห้องเครื่องนะ โอเคครับ เบ้าโช้คซ้าย เบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยเลยนะ ตัวไฟเป็นไฟเดิมๆนะ คานหน้าสวยๆ ไม่เคยพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะ สังเกตที่ไฟทางด้านนี้นะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ Full LED นะครับ ตัวไฟแบบ Full LED ถ้าเป็นของแท้จะมีสติกเกอร์ทางด้านนี้นะครับ สติกเกอร์ทางด้านนี้นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ เรื่องเดินทางไกลไม่ต้องพูดถึงครับ ทางไกลหายห่วงครับ อะไหล่ค่อนข้างถูกนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ ถูกมากๆนะครับ ถูกกว่าเครื่องดูโออีกนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันต่อครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัว 1.8G นะครับ เลขไมล์130,000 กิโลนะครับ รถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ รถหน้าหลังเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับ คันนี้ขาย 179,000 บาท ท่านจ่าย 179,000 บาท ท่านได้อะไรบ้างครับ ท่านได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ กุญแจมีมาให้ทั้งหมด 2 ดอกแล้วนะครับ รถได้เป็นภาษีปี 69 นะครับ รถมีประกันชั้น 1 เหลืออีกเกือบ 1 ปีเต็มๆนะครับ แบบไม่ระบุคนขับนะครับ ได้เป็น Toyota Corolla Altis สีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ เลขไมล์130,000 กิโลนะครับ ได้ล้อแม็กสวยๆ อย่างนี้ไปใช้งานนะครับ ตัวกระจกเป็นกระจกเดิมๆ จากโรงงานมีโลโก้ Toyota ปั๊มทางด้านนี้ชัดเจนนะครับ รถวิ่ง 130,000 กิโลนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ ได้เป็นป้ายทะเบียนชห7419 นะครับ สเกิร์ตใหม่รอบคันอย่างนี้นะครับ ร้านเราอีกเช่นเคยครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีเครดิตอยู่ทางหน้าเฟซหน้าเพจนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถจอดอยู่ศรีนครินทร์สมุทรปราการหรือศรีนครินทร์ปากน้ำนะครับ ไม่มั่นใจในร้านเรายินดีให้ช่างให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะครับ รถเราสวยตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการจัดส่งได้ถึงที่นะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับสามช่องทางทางด้านนี้ครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0819142999 สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ